Доброе утро, моя девочка. Спешу пожелать тебе самого прекрасного.
อ๋อ
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับอยู่ผมนายเวแล้วก็ อะไรวะห่างหายนานมากครับก็ซึ่งวันนี้รีวิวสตูห้องในปี 2026 นะครับก็ห้องนี้มันจะเป็นห้องทำงานล้วนๆครับเราจะไปรีวิวดีกว่าครับผมมีคอมด้วยครับมีพูดพิเศษนะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ตัวนั้นมันก็ราคาถูกมากครับผมไม่ได้รีวิวนะมันแค่เรื่องจริงอาจจะจัดโต๊ะคอมเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมาเลยกันเลย ตรงนี้ครับที่นอนกากๆมากตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับ เย็นสบายก็ตรงนี้ครับห้องคอมล้วนๆห้องทำงานของผมนะมีขาตั้งกล้องด้วยโอ้โคตรน่ารักอ่ะกระเป๋าก็มี นี่กูเรียกตรงๆเลยวะสายไฟนานาแล้วก็มีอภิมหาสายไฟนะครับซึ่งผมทำเองด้วยครับช่างไฟล้วนๆอย่าไปหาเสียบครับอันตรายมากนี่ครับกราวลายนิวตันครับซึ่งผมพันด้วยเทปสายไฟเนี่ยมันก็ดีมากๆครับเป็นระบบกราวกับระบบ2เฟสนะสวิตช์ด้วยเปิดปิดเปิดปิดไม่ต้องมาอะไรมากคือคอมของผมครับคือด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นอะไรวะตัวระบายความร้อนของ power supply วมบมก็อายุนานมากครับ11 ปีก็มีพัดลมระบายแผง PCIe นะเผื่อมีการ์ดจอในอนาคตก็ต่อมาครับตัวนี้จะโบราณมากครับที่เกิดเนี่ยแม่งโคตรทันครับนี่ตัวอะไรวะเสียง input output ครับแล้วก็มีจอ VGA ทำไมต้องใช้จอ VGA ครับคือเป็นจอปั้นยากในอดีตครับคือจะมีสาย HD Display Port ด้วยทำไมยุคนี้มันมี HD Port วะก็มี USB Type C เผื่อผมทำเอาเองครับนี่ USB สาย USB ครับก็มีเสาอากาศโดยไฟ เสาอากาศโดยไฟโคตรจนมากครับโอ้โห5 บาทนี่ครับเมาส์คีย์บอร์ดนะครับก็ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับคือเป็นคอมที่ยกเซตเดี๋ยวจะดูด้านในอีกทีครับผมขี้เกียจเปิดก็กับห้องทำงานครับห้องทำงานนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับจอ AOC ก็รุ่นอะไรครับ E ก็จะได้จอโคตรดีครับฝากกดติดตามด้วยนะถ้าไม่กดติดตามเดี๋ยวไปจริงบ้านคุณเซ็นหน้ามึงครับในนี้ตรงนี้เป็นของอะไรไม่รู้สำอางเละเละเละไปหมดก็คีย์บอร์ด ของนับโวครับนับโว500ก็แบรนด์อะไรวะแบรนด์ NK48 นะครับเพิ่งผลิตปี 2025โอ้กล้องเปิดก็นี่ Windows 10 นี่ก็เมาส์ไป เอาบ้านเพื่อนนะ <laughs> ก็เป็นลองเมาส์ท็อปเทกากๆก็มี คอมอันนี้ไหมครับก็หน้าตาของเครื่องนะครับ โบราณมากครับนี่เหล็ก แน่นๆแล้วก็มีรอยบุบด้วยตอนส่งของรอยบุบกระสุนจาก F16 ก็นี่ครับไอไม่รู้จะเป็นของ Microsoft มั้งคือผมแบบไม่แน่ใจโอ้โคตรเรียบแล้วก็มี CD ด้วยโคตรเท่ครับรอแป๊บ เอาไม่ติด เอาไม่ติดอ่ะ เฮ้แผ่นซีดีในตำนาน ถ้าเมื่อก่อนมันมีนะ แต่ยุคนี้ไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยเห็นนะ คือของบ้านผมก็มีครับใครที่อยากจะไล่แผ่นซีดีขายผมรับขายตลอดครับซีดีแผ่นละ 20 บาทก็มีครับ Windows เผื่ออาจจะลงเพลงเผื่ออาจจะลงเพลงเข้าได้เอาไฟล์รูปอะไรแล้วแต่ผมรับจ้างหมด 20 บาท ราคาโคตรถูก ครับแผ่น DVD ยุคในเขมรนะครับก็ซึ่งหน้าตาอาจจะเป็นประมาณนี้นะ คือสตูห้องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็มีไม้ด้วยไม้ครับไอ้นี้หนังสือกับหนังสือล้วนๆหรือจดอะไร blah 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 ไปหมดครับก็มีไฟด้วย ไฟนี่จะเป็นตอนกลางคืนผมจะเชื่อมต่อสาย USB เข้ากับเสียบปลั๊กแบบระบบ manual ก็ตรงนี้กระเป๋าเรียนเรียนล้วนๆไม่มีอะไรมากครับคือตรงนี้จะเป็นไอแผนอะไรไม่รู้ blah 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 ก็จะมาดูโปรแกรมการใช้งานตัดต่อนะครับซึ่งโปรแกรมเนี่ยจะเป็นโปรแกรมพื้นฐาน แต่คอมของผมไม่มีการ์ดจอไงแต่ผมมีแรม8กิก ไหนวะครับ Mrbest PC ผมชื่อเขาใช้ฝึกอนิเมะโครอครับนี่คือโปรแกรมที่ผมใช้ในการตัดต่อเราจะมาโปรแกรมการตัดต่อครับโปรแกรมซื้อมีเดีย ก็ไฟล์งานทั้งหมด OBS Studio Movavi น่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อที่มีลายน้ำนิดนึง PSDC โปรแกรมเนี่ยผมต้องฝึกให้เยอะ Microsoft มันจะติดตัวเข้าเครื่องนะ ก็มี DaVinci ต้องใช้การ์ดจอจะตัดต่อได้ ก็มี FL Studio ไว้ทำเพลงโดยเฉพาะ Audacity โปรแกรมที่ไว้สำหรับอัดเสียงไฟล์งาน ไฟล์ภาคเล็กเหมือนอะไรโปรแกรมอะไรวะโปรแกรมอัดเสียงเว็บทำภาคเสียงก็อาจจะไอ้เหี้ยอะไรวะWinamp ครับ เปิดเพลงโดยเฉพาะแล้วก็มี VLC ครับ Media Player Discord ผมอาจจะพูดคุยหลังบ้านนะครับ ซึ่งใครที่ไม่เข้าที่ไม่ได้เข้า Discord เนี่ยเข้าหน่อยนะโปรแกรมออกแบบครับออกแบบ SketchUp Layout Adobe Photoshop Blender 5.0 Clip Studio Style Builder Ibis Paint Roblox Studio นี่ไว้สำหรับออกแบบโดยเฉพาะในอนาคตนะครับเกมมีแค่ 2 เกมครับ T Ranger กับ Roblox คือ T Ranger มันเข้าไม่ได้ครับมันมีเหี้ยอะไรวะ ก็มีเว็บดาวน์โหลดครับก็ชอบมาก น่ารักดี 4K วิดีโอดาวน์โหลด มีมูครับลงเกมแล้วก็ Steam แพงชิบหายก็มีอะไรวะ เว็บไซต์เพิ่มหาทำไมวะ PR JX Browser Firefox Microsoft Edge Adobe ส่วนใหญ่ผมจะใช้ Google Chrome กับ Microsoft Edge เพราะ Firefox มันจะเป็นความจำค่อนข้างต่ำมากครับ นี่คือหน้าตาของคอมพิวเตอร์โคตรน่ารักมากส่วนใหญ่ถ้าบางคนก็ไม่เชื่อครับใช้ Windows ไหนครับ Windows 10 แต่เดี๋ยวผมจะมาดูให้ดูนะครับ เข้าการตั้งค่า Setting ก็ตรงนี้นะ จะเป็นตัวการอัปเดตต่อเนื่องครับพอเราจะมานะครับ Windows Update เข้าไปตั้งค่าก็รอแป๊บครับระบบของคุณได้รับการอัปเดตแล้ว คือซึ่งทำไมผม ไม่สามารถอัปเดต Windows 11 ได้ คุณแนะนำเลยซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่ซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่แล้วก็ลง Windows 11 ให้เรียบร้อย แล้วก็ลงโปรแกรมครับ มันจะเสียเวลา1วัน จริงๆ ผมแนะนำเลยครับ เอาฮาร์ดดิสก์ออกแล้วก็หาฮาร์ดดิสก์ใหม่ใส่แทน แล้วก็หาแบบได้ Windows 11 สั่งอะไรก็ได้ทำก็ทำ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 ก็เสร็จครับเป็นการทำที่ระบบที่ดีการใช้ Windows ก็ดีไหม ก็ดีคือผมก็ ไม่ค่อยได้ชอบแต่ก็ต้องทนใช้นะคือสาเหตุทำไมผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มากครับ Windows 10 ครับผมก็มีบัญชีของตัวเองครับไม่ให้หรอกไม่ให้ครับก็มีคอนเทนต์นะคือผมแบบคิดทุกอย่างครับตารางทำคลิปอยู่ไหนวะครับตารางทำคลิปเนี่ยตารางทำคลิปของมกราครับคืออันนี้วันที่ 13 ผมก็ทำคลิป walk through ห้องนะครับซึ่งผมจะมารีวิวของแรมด้วยคือแรมจะอยู่ในคอมเครื่องนี้เว้ยแต่ผมใส่ไปแล้วครับเดี๋ยวผมรอเสาอากาศไวไฟน่าจะได้ลงวันที่ 15 มั้ง5ผมก็มั่วมากนะครับของน่าจะมาช้าคือเราจะทำคลิปไร้สาระเจ็ดนะครับซึ่งงานเยอะไหมงานเยอะมันจะเพียบโดยเฉพาะครับลงโดยเฉพาะสั้นเมาส์ก็ช้าไหมก็มีงานอะไรบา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 แค่เริ่มต้นก่อนนะคือผมแบบไม่ได้ใช้อะไรมาก detail กับตัดต่อคือ เดี๋ยวผมจะมาดูโปรแกรมที่ชื่อว่า VDC นะครับอยู่ในก็ DC ตึกกด2ที กด2ทีนะครับซึ่งสาเหตุทำไมคอมผมช้าไม่ได้เป็น CPU นะ CPU ของผม i5 เดี๋ยวจะมาอีรีวิวคอมนะครับซึ่งไม่ได้ถามสเปคนูนะครับใช้โปรแกรมก่อนในมันช้าว่าขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้วก็ผมจะมาใช้คำสั่งนี้ครับ Ctrl Shift ก็ S4 มันจะขึ้นหน้าตาโปรแกรมนี้เดี๋ยวเราไปช้าจังวะ Hello Hello VDC ก็ไปวะกดแล้วก็จัดการการงานมันจะขึ้นหน้าต่างโปรแกรมนี้ครับมันจะรู้ทุกอย่างครับในโปรแกรมคุณจะที่ขวาใน taskbar ก็ได้ครับ 4% การนะครับประสิทธิภาพครับจะมาดูรีวิว CPU นะครับ CPU ของผมก็ Intel Core i5 2004U at 3.10 GHz คือความเร็วในการคงที่ในการต่องานคือมันก็ดีไหมดีความเร็วถ้าเป็นต่ำ Intel ต่ำเนี่ยมันจะใช้งานน้อยจริงๆครับก็มาเราดูหน่วยความจำแรมครับ8 GB ตึงๆคือผมแบบเมื่อก่อนตอนที่ผมซื้อคอมเนี่ยมันจะใช้ประมาณ4 GB แต่ตอนนี้ผมก็สั่งแรมประมาณ120 บาทและ40 บาทมั้ง8 GB ตึงๆครับก็ไม่มีอะไรมากแรมจะดูโอ้ถ้าใช้แรมหนักก็คือเครื่องค้างได้ครับผมแบบเริ่มจะตัดต่อได้นิดหน่อยเกมแบบเกมเบาๆเล่นเกมเบาๆอะไรก็ได้เบาๆครับก็ดิสนะครับไดซีกับไดดีเป็นของคู่กันก็ ST335 แบบ C ครับมันใช้ได้นะแต่ความเร็วมันก็คงที่อยู่นี่ครับไปใช้งานอยู่ Wi-Fi ก็ TP-Link Wireless USB Adapter จะเป็นด้านหลังของตัว Adapter นะผมยังใช้อยู่กันอยู่4อันแต่พี่ไม่มีการ์ดจอเหรอครับพี่ใช่ครับผมไม่มีการ์ดจอถ้ามีการ์ดจอ GPU มันจะ NVIDIA 1030เกมเริ่มต้นไม่มีอะไรมากเกมเริ่มต้น มันจะไม่ค่อยได้ใช้นะไปใช้งานสักนิดก็คือเป็นโปรแกรมที่กินพื้นหลังมากครับเนี่ยแอดมินเนี่ยกินเหมือนเครื่องรวนหมดแล้วนะครับซึ่งทำไมผมก็งานก็เยอะอยู่ในเครื่องตรงนี้ทั้งหมดครับผมใช้ก็ Windows ไม่ได้อัปเดต Windows 11ครับซึ่งใส่ทำไมผมไม่ได้อัปเดตก็อนิเมะสวยมากก็จะมาไปเว็บไซต์ Chrome นะครับกดคลิก2ทีแล้วก็รอนะครับช่องผมน่ารักมากน่ารักมากใครไม่กดติดตามก็ให้เป็นเกย์เนี่ยครับ Google Chrome ครับที่ผมใช้ในการตัดต่อคือ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำครับว่าทำไมพี่ วอลเปเปอร์น่ารักจังครับ คือผมใช้เว็บไซต์ PXXV กับ TwitX นั่นแหละครับ คือมันเป็นปกเป็นเว็บไซต์ที่น่ารักมากครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าครับ นี่คือ ว้าวโคตรสวยมาก Google Google นะครับ Google บางคนก็ไม่เข้าใจว่าคือคอมผมแบบไม่ต้องแรงแค่ไหนครับ ที่จะตัดต่อได้คือ ผมจะโอ้เว็บไซต์โคตรเยอะมากครับนี่ก็เพียบนี่ก็เพียบเยอะมากก็คือผมจะใช้ในก็ wallpaper ผมเอามาจาก PXAB ครับ Pixiv Pixiv นะครับก็เอา wallpaper เนี่ยมาจากนี้ครับคือมันสามารถเอามาจากนี้ได้ไหมเอาได้ครับคือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่าง wallpaper น่ารักมากครับโอ้โห สวยๆทั้งหมดผมเป็นคนที่ชอบแต่งอะไรไม่รู้บลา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 ก็มีเว็บไซต์หนึ่งครับ X X ของแท้แท้ของแท้อะไรไม่รู้ครับติดหรูติดหมีก็สามารถติดตามได้นะครับเป็นเบื้องหลังวาดรูปนะครับซึ่ง อะไรไม่รู้บลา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 ครับจะเป็น anatomy ทั้งหมดคือทวิต X เนี่ยนี่ครับ wallpaper ไหนวะครับ wallpaper ทั้งหมดครับจะเอามาจากตรงเนี้ยก็กดมันอาจจะช้านิดนึงเพราะคอมผมแรงสุดนะมันอาจต้องใช้อินเทอร์เน็ตเยอะคือนั่นแหละครับนี่ครับ wallpaper น่ารักก็จะกดคลิกตรงนี้ก็ได้แก้ไขรูปหน้าปกพอแก้ไขรูปหน้าปกก็คือจะมีรูปนางนี่ครับ นางอยู่จะมีรูปไอ้ลงด้านล่างครับดาวน์โหลดรูปภาพนะครับจะมี ดาวน์โหลดเลยขึ้นแป๊บเรียบร้อยเสร็จงานก็มันก็น่ารักไหมน่ารักอยู่ดีครับมาลองดาวน์โหลดสักรูปจะไปทำลองวอลเปเปอร์ดูมีหลายรูปมากครับน่ารักก็อาจจะไม่มีอะไรมากครับเว็บไซต์เพิ่มเติมที่ผมตัดต่อก็ทำในนี้นะแบบน่ารักจริงครับน่ารักจริงนี่ครับดาวน์โหลดเทคนิคการดาวน์โหลดรูปภาพผมแนะนำเลยจะมีตัวแก้ไขรูปภาพนะก็ดาวน์โหลดไงดาวน์โหลดตรงนี้ก็มันจะขึ้นไอตัวดาวน์โหลด Google Chrome ใช่ไหมขึ้นปุ๊บก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วเราจะมาดูหลังบ้านในรอบเดือนมกรานะครับซึ่งช่องของผมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเข้า YouTube Studio นี่คือบัญชีของผมเองครับที่ครับช่องผม 1,526 นี่คลิปล่าสุดก็ช่องผมก็ลงครับคือทำไมพี่ไม่อัปเดตอะไรบ้างอะคือในรอบหลายปีครับคลิปแม่งเยอะชิบหายเยอะมากๆครับแต่ผมไม่ได้ว่างตัดต่ออะไรมากก็ดูแค่บอร์ดชุมชนแบบคำบรรยายอะไรไม่รู้ทางรายได้ครับทุกคนอยากให้กดติดตามช่องผมนะซึ่งใส่ต้องต้องติดตามใส่ต้องติดตามคือการเป็นสมาชิกครับเดี๋ยวผมจะมีไอ้สติกเกอร์อะไรไม่รู้บลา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 ติดไปหมดครับก็มีสิทธิ์ครบ quest แล้วผมต้องการ 3,000 ชั่วโมงถือว่ามันก็เยอะไหมเยอะมากครับ 3,000 ชั่วโมงก็ใช้เวลาในการครับนี่ข้อของผมช่องของผม127 ชั่วโมงครับคือในรอบ365 วันหรือเท่ากับ1 ปีเนี่ยนิดนึงนิดนึงก็เท่ากับข้อของมันก็ดู short ไหมไม่ได้ลง short ครับซึ่งใส่ทำไมไม่ลง short คือว่าผมไปลง TikTok แทนเดี๋ยวจะอยู่ช่อง TikTok แป๊บนึงไหนว่า TikTok ช่องผมนะครับซึ่งจอมันอาจจะลางๆลายๆเดี๋ยวผมจะเก็บเงินซื้อจอใหม่จอนี้เป็นจอบ้านย่าจอย่าของกล้องวงจรปิดก็มีอะไรเดตบ้างครับมีอะไรอัปเดตบ้างซึ่งจอของผมเนี่ยก็สามารถตามได้ครับ Mrbest YouTube Short 2009ครับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากคือลงคลิปส่วนใหญ่ห้ามดูดคลิป no ลงวันศุกร์เวลา1 ทุ่มนะครับจะเป็นช่องจริงครับไม่มีใครคุมผมคุมคนเดียวครับคือคลิปลงโดยเฉพาะวันศุกร์ส่วนใหญ่ไงต้องลงวันศุกร์ก็คือมันเป็นความสุขของนักเรียนหลายๆคนที่มาลงคลิปท่านบางคนก็ดูบางคนก็ไม่ได้ดูบางคนก็ขึ้นฟีดถูกใจก็ช่างแม่งครับผมไม่ได้ว่าอะไรมากครับก็เดี๋ยวผมมี Discord ด้วยนะครับมี Discord แป๊บหนึ่งแล้วก็เปิดหน้าตรงนี้ใช่ไหมก็คล่องโคตรบื้อมาก กล้องโคตรเบลอมากครับ Discord ครับ Discord นะครับก็มีเข้าเว็บไซต์อะไรบลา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 ไม่รู้ซึ่งจะเป็นหน้าปกแบบนี้ใครจะเข้า Discord ตรงนี้ครับคลิกไปเลย ท่านสมาชิกชมรมคนชอบนายเบสแล้วก็จะมีคลิปที่ผมอัพลงต่อเนื่องเป็นแอดมินผมครับแอดมินผมไงผมไม่ได้โดนเกย์ครับผมไม่ได้โดนเกย์ครับนี่ครับคลิปก็ลงต่อเนื่องจะมีปั่นๆเว็บอะไรไม่รู้บลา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  welcome แต่ใครจะพูดคุยหรือว่าจะทักตรงนี้จะเป็นการดีต้อนรับจะทักกวนตีนผมเยอะผมไม่ชอบเอาข่าวสารล้วนๆครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นข่าวสารแต่ทำไมครับต้องมีข่าวสารในการทำคลิปคือซึ่งถ้าไม่มีข่าวสารก็ไม่สามารถทำได้ครับนี่คือปกในอนาคตเย้น้องแว่นน้องแว่นขี้ไก่น้องบลูขี้กากน้องยิ้มขี้เบงน้องเนี่ยอันนี้โลโก้ธรรมดาครับคือซึ่งผมก็ นี่เป็นการต้อนรับในการทำเซิร์ฟแล้วก็มีกฎด้วยนะครับกฎใครกฎมัน everyone ใครจะมาเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับห้ามด่าในคุณเดี๋ยวผมจะทำใหม่ทั้งหมดครับคือ Discord ถ้าใครทำผิดจะออกเตะกลุ่มโดยทันทีใครไม่เข้าใจกูต่อยเตะแม่งเลยครับก็ Discord จะไม่มีอะไรมากดิสเพื่อนจะมีโอเยอะแยะมากแยะมากครับเยอะแยะมากคือ Discord ของผมก็ใช้ร่วมกันเซิร์ฟนี่ครับเนี่ย Discord ก็ไม่มีอะไรเยอะมากก็ผมมี fanpage ด้วยนะครับเดี๋ยวเราหาแป๊บก็ Facebook นี่คือเพจ Facebook ของผมเดี๋ยวเราจะมา คอมจะช้านิดนึงครับเพจตัวคือส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยอัปเดตมากเพจผมครับเพจมันอาจจะช้าช้าชืดๆนี่ครับเพจผมเพจแท้ครับไม่ได้เพจปลอมครับถ้าเพจแท้จะเป็นรูปตรงนี้ครับรูปเหลี่ยมๆครับรูปกลมๆถ้าเพจปลอมอาจจะปลอมอะไรไม่รู้ครับอย่าไปเชื่อครับผมไม่เชื่อนี่เพจผมของแท้ครับเนี่ยของแท้ครับติดตามได้ที่หรือนะเพจนี้เป็นเพจของนายเบสเองนะครับใครที่ก๊อปแม่งกูฟ้องศาล กลัวใบแดงยัดหน้าบ้านให้ครับก็คลิปส่วนใหญ่จะลงนะครับแพร่โดย my name นะแต่บนเป็น fanpage ของผมเองครับคือให้เป็นเพจลงคลิปโดยเฉพาะอาจจะมี memes บ้างเดี๋ยวในอนาคตนะคือผมแบบไม่ได้มาคุมแอดมินนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากส่วนตรงนี้นะ Ctrl W ถ้าคุณอยากจะปิดแท็บเนี่ย Ctrl W Ctrl W ไหนว่าแชร์ที่ไหนก็อาจจะไม่มีอะไรมากครับน่ารักมากอะไรบางคนก็อยากจะถามว่าพี่เปลี่ยนได้ยังไงครับพี่ครับกดปึ๊บก็เข้าแล้วก็ส่วนบุคคลนะครับซึ่งจะมี setting อยู่ของ Windows 10 ที่ Windows 11 จะมาแตกต่างกันครับซึ่งโปรแกรมนี้มันจะเป็นแบบหนึ่งครับคุณต้องบางคนของ Windows จะเป็นแบบเหมือนแบบนี้แบบนี้นะแบบนี้นะธรรมดาเกินไปเราจะมาก็การตั้งค่านะก็จะมีพื้นหลังอยู่นะครับรูปภาพก็ให้นำการนำเสนอภาพนิ่งแล้วจะมา การคุณเรียกดูเข้าไฟล์อะไรอื่นๆก็ได้ครับให้มีไฟล์ที่ดีก็มีไฟล์อะไรบาๆคุณก็เลือกนั่นแหละครับปิดดีกว่าก็มีอะไรไม่อะไรมากคือเราจะปิดนั่นแหละ wallpaper น่ารักมากคือผมเป็นคนที่ชอบแต่งสายแต่งแล้วมี CPU ID ครับบางคนก็ไม่เชื่อ Intel Core i5 จริงไหมจริงไหมส่วนใหญ่เป็นโปรแกรมอะไรไม่รู้บาบาบาไม่ค่อยได้ใช้ครับ UZID แบบน่าจะช้ามากคอมโคตรอืดในยุคปี 2099 นะครับขึ้น CPU ID ก็ซอฟต์แวร์ของทางนี้สามารถดาวน์โหลดเองครับจากในไหนวะไม่รู้ครับ Intel Core i5 ตึงได้จาก Intel Core i5 2004 ไซโบความเร็วในการเขียน ไม่รู้ครับ4 core 4 thread ครับบางคนก็ไม่เชื่อว่าทำไมผมใช้ Windows ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันเมนบอร์ดที่ผมใช้ก็คือ 495 PCI X Intel บอร์ดไม่รู้ Memory DDR3 8 GB Dual คือ Channel แบบ Dual ความเร็วในการอ่านดู 5.2 เมกะเฮิรตซ์ความนอกอะไรไม่รู้ว่าคือผม เพิ่งสั่งแรมใหม่ครับเดี๋ยวผมขี้เกียจงัดคอมเล่นเลยคอมพังเสียครับอันนี้อะไรไม่รู้เบเกอร์ SPD ผมไม่รู้ว่าก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างกราฟิกก็เดี๋ยวปอตาปอตาปัตตหาผือ HD กราฟิกอะไรเป็นแพ็กเกจ Intel กราฟิก Intel ก็คือสายคอมเนี่ยต้องรู้นะว่ามันมีอะไรบ้างโคตรน่ารักมาก CPU ID ครับนี้ก็เฮ้เดี๋ยวพอเดี๋ยว Windows ครับ Windows แก้ยังไงครับปอตัดมาได้ผือก็บีอะไรไม่รู้เอาให้เป็นของ Windows RAM 64 Android นะครับซึ่งมันจะเป็นของIntel มันจะเป็นดูได้ทุกอย่างครับระบบของปฏิบัติการ Windows นะครับซึ่งก็ปิดแม่งซะนะครับ นี่ครับก็คอมพิวเตอร์ตัวนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์ดีมาก ผมเพิ่งซื้อใหม่ ผมอยากจะได้กล้องเว็บแคมกับไมโครโฟนครับในตัวนี้มันดีไหมเดี๋ยวผมจะดูด้านล่างไงนะครับก็ในตัวนี้ไงครับ DM 800เสียงแม่งไม่ค่อยดีคือมันต้องใช้กับไมค์โทรศัพท์คือผมดัดแปลงหมดแล้วผมจะไปดูด้านในดีกว่าครับดูแป๊บนี่คือผมเอาไมค์จากไมโครโฟนในตลาดนะครับ โอ้โอ้ในไม่รู้ครับ ครับซึ่ง บางคนก็ถามว่าพี่ไม่ใช้ไมค์เลยครับพี่ไม่ใช้ TSW ครับคือเราจะมาดูด้านในครับผมไปดัดแปลงมาจากไมค์แบบนี้นะคือไมค์คุณภาพเสียงโคตรเทพจากพระเจ้าเสียงแตกก็ไม่ว่าครับเนื้อวงจรนิดเดียวแต่ผมไปปรับปรุงกับไอ้วงจรไดโอดกับตัวต้านทานนะนี่คือสูตรสมการรูเตียวนะครับซึ่งไมค์ตัวนี้มันอาจจะช็อตๆนะครับผมไปปรับปรุงก็คือไมค์ให้มันดีที่สุดก็เท่ากับไมค์เท่านิดเดียวครับ ไดเฟรมนิดเดียวครับ ผมแบบแทบ นั่งคิดอะไรแมงออกครับ คือผมก็ในปีนี้มันอาจจะเป็นสตูที่ครั้งแรกในชีวิตนะครับ จริงครับก็เอายังไงวะเนี่ยช่างมัน ก็อย่าลืมไม่อยากพูดอะไรมากครับก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในปี 2026 นะครับซึ่งก็การทำงานงาน ต่อเบื้องหลังเนี่ยมันจะอยู่ในห้องตรงนี้โดยเฉพาะทำงานผมไม่มีเก้าอี้ด้วย ก็ผมไม่มีอะไรมากก็ ห้องของผมก็ไม่มีอะไรมากครับคือซึ่งห้องนี้มันจะเป็นห้องเอาไว้เรียนส่วนใหญ่ครับปฏิทินก็มีครับไอ้นู้นก็มีไอ้นู้นก็มีครับก็มีทุกอย่างครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ไมค์กับโทรศัพท์ดูนะว่าเสียงไมค์จะเป็นดีอะไรไหมก็เลยมาเสียบครับ เสียบเข้าเครื่องก่อนครับก็ตอนนี้นะครับก็ ไมค์ตัวนี้ VM 800ตึงๆครับคือเมื่อก่อนผมจะเอาเสียงไมค์เนี่ยไปพากย์ครับแต่พากย์กับคอมไม่ได้ครับมันมีปัญหาโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันก็ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะหาซื้อไมค์เป็นตัว USB นะครับแต่ทำไมผมก็ต้องใช้ USB เพราะว่าเสียงคุณภาพโคตรดีมากผมก็ต้องใช้ในการทำคลิปเกมทำที่จะตัดต่อทำภาพของผมในนี้นะครับเยอะแยะมากครับโอ้แบบก็ไม่มีอะไรมากครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด sub ให้ด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ติดตามมาพันนะครับก็ไม่มีอะไรมากผมก็แต่นะไม่อยากแชร์เลย ก็นะครับผมก็คือในการตัดต่อการใช้งานโปรแกรมเนี่ยก็ดีมากครับก็ไลค์แชร์กด sub ให้ด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับอ่ะไป จบค่อยเจอกันปี2027จบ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 ให้เสียเวลาบ้างดิ